Chill life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีครับ ชื่อโจครับ เป็นเจ้าของร้าน Jaro Jo ร้านเสื้อผ้ามือสองครับผม จุดเริ่มต้นของพี่นะครับ เริ่มจากความชอบของตัวเองก่อน เริ่มจากความชอบโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้ามือสองอยู่แล้ว ชอบใส่เสื้อผ้าที่ไม่เหมือนใคร ชอบใส่เสื้อผ้าที่แบบเอามา mix and match กัน แต่เป็นมือสองนะครับ เพราะว่ามือสองเนี่ยเสื้อผ้ามือสองเขาจะมีจุดเด่นคือมีอย่างละตัวหรืออย่างละชิ้นเท่านั้น ประมาณเนี้ยครับ เลยเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้ามือสอง ประมาณนี้ครับ ครับพอเสื้อผ้าของเรามันเยอะขึ้นพี่ก็เลยเอามาปล่อยต่อและขายออกไปพอดีผลตอบรับของลูกค้าเข้ามาดีลูกค้าสนใจมากขึ้นเลยเริ่มที่จะหาแหล่งที่มาของเสื้อผ้ามือสอง นำมาขายและนำมาเปิดร้านครับ ครับแรงบันดาลใจของพี่ก็คือเริ่มจากความชอบนำมาเป็นรายได้ครับจากความชอบนำมาเป็นรายได้ก็คือเรานำความชอบของเรานำมาสร้างรายได้ในแบบ ในสิ่งที่เราชอบอะครับให้มันเกิดรายได้มากขึ้น ถ้าถามถึงประสบการณ์ในด้านขายเสื้อผ้าพี่แบบบอกตรงๆเลยว่าแทบจะไม่มีเลยพี่พยายามดูจาก การหาสินค้าจากไลฟ์สดพยายามหาช่องทางแฟชั่นหรือสื่อโซเชียลต่างๆเพื่อที่จะให้มาตอบโจทย์กับลูกค้าเราและก็พยายามหาเทรนด์ใหม่ให้ทันครับ ถึงจุดเด่นของทางร้านพี่นะครับทางร้านพี่จะเป็นเสื้อผ้ามือสองแต่เป็นแบรนด์เนมครับเป็นเสื้อผ้ามือสองแบรนด์ญี่ปุ่นส่วนมากก็เด็กๆก็จะใส่แบรนด์เนมอยู่แล้วพี่ถึงมองว่า จุดเด่นของทางร้านก็ต้องเอาเป็นเสื้อผ้ามือสองแต่ติดแบรนด์ ประมาณนี้ครับ เนื่องจากเป็นสินค้ามือสองนะครับเราเลือกสินค้ามาขายที่เนี่ย อาจจะมีตำหนิน้อยที่สุดเลือกตำหนิน้อยที่สุดนะครับ แต่บอกตรงๆว่าเสื้อผ้ามือสองที่เราคัดมามันอาจจะไม่เป็นเสื้อผ้าที่100%เลยนะครับเพราะมันขึ้นชื่อว่าเป็นเสื้อผ้ามือสอง ครับ ส่วนมากนะครับลูกค้าก็จะเอามา mix and match กันเองครับในการเลือกสินค้าของเขานะครับทางร้านก็จะพยายามเลือกสินค้ามาให้ตอบโจทย์กับลูกค้าและมีคุณภาพ ให้เหมาะสมกับทางร้านของเราด้วยครับ การขายเสื้อผ้ามือสองสำหรับพี่มีความท้าทายครับเพราะว่าเราเป็นสินค้าที่คัดมาเราไม่รู้ว่าเวลาเราไปคัดแต่ละรอบเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะได้สินค้ามาเยอะหรือน้อยแค่ไหน นะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ท้าทายมากแล้วก็อีกอย่างคือแหล่งสินค้าแต่ละแหล่งที่เราไปคัดนะครับคือต้นทุนแต่ละรอบจะไม่เหมือนกัน ครับผมอันเนี้ยคือจุดที่ท้าทายแล้วเราก็พยายามหาแหล่งสินค้าอื่นๆไปเรื่อยๆเพื่อที่จะคัดมาให้ลูกค้าเราได้แต่ละรอบครับ ก็จะเป็น แหล่งที่มาครับแหล่งที่มานี่คือปัญหาใหญ่ของเราเลยเพราะว่างานที่เราไปคัดมามาจากแหล่งที่มาต่างๆด้วยครับแล้วทีนี้ต้นทุนก็จะสูงขึ้นแต่ละรอบจะไม่เหมือนกันเลยในการที่เราไปคัดเสื้อผ้ามานะครับส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาแบบเนี้ยตรงๆแล้วก็ เป็นปัญหาที่บ่อยมากนะครับพี่มีวิธีการที่จะแก้ไขคือ เราจะหาแหล่งที่มาอื่นๆไปเรื่อยๆในการคัดเสื้อผ้าอาจจะไปหาแหล่งอื่นหรืออาจจะไปต่อรองกับแหล่งเก่าที่เราคัดมา เพื่อแบบคุณภาพของสินค้าของเราอะครับมันจะดีขึ้นแล้วก็อาจจะคัดมาเพื่อให้มันตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้นครับ ส่วนวิธีการทางร้านพี่นะครับพี่จะจัดการการโปรโมทผ่านช่องทาง TikTok IG Facebook แล้วก็สร้างเพจขึ้นมานะครับ จะเป็นเพจ ของทางร้านเลยชื่อร้านเลยนะครับแล้วก็ถ้าผ่าน IG ก็จะเป็น Jaro Shop นะครับส่วนโปรโมชั่นก็จะมีลูกค้าซื้อ100บาทเท่ากับ1แต้มนะครับเก็บครบ10แต้มก็จะเป็นคูปองขึ้นมาให้แลกซื้อเป็นจำนวนส่วนลด100บาทครับ ถ้าเป็นการออกบูธเราจะออกบูธเฉพาะงานที่มหาลัยจัดครับหรืออาจจะเป็นบางส่วนที่นิสิตมหาลัยเนี่ยแต่ละสาขาคณะเขามาเชิญเราไปออกบูธอันเนี้ยจะเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถให้ลูกค้ารู้จักร้านเราเยอะขึ้นเพราะว่าเวลาลูกค้าซื้อหรือลูกค้าเข้ามาดูร้านเราลูกค้าจะถามเราเองว่ามีหน้าร้านอยู่ตรงไหนไหมคะบางคนเขาอาจจะยังไม่รู้จักหรือบางคนเขาอาจจะยังไม่ติดโซเชียลสักเท่าไหร่พี่ก็จะแนะนำไปประมาณนี้ครับ ส่วนการตั้งยอดแต่ละเดือนหรือเป้าหมายอย่างเงี้ยครับพี่กำหนดไม่ได้เลย ในแต่ละเดือนหรือแต่ละรอบครับเพราะว่า มันกำหนดตายตัวไม่ได้ครับก็ต้องแบบ ควบคุมค่าใช้จ่ายของสิ่งอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกำหนด เป้าหรือกำหนดยอดของแต่ละรอบไม่ได้ครับแล้วก็อีกอย่างขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้าแต่ละวันด้วยมันอาจจะเข้าได้ไม่ถึงกันเท่า สำหรับพี่ถ้าเป็นพี่นะ ไปเที่ยวไปดูสิ่งอื่นๆไปดูสิ่งใหม่ๆไปหาแรงบันดาลใจอันอื่นๆไปหาแรงบันดาลใจที่แบบว่าเราสามารถนำกลับมารีเมคหรือนำกลับมาทำใหม่ได้ไปเห็นของเขาอาจจะสวยกว่าอย่างเงี้ยเราอาจจะมาเป็นแนวทางในการต่อยอดจากทางร้านเราได้มากขึ้นครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบ
เป็นสิ่ง heal ใจเนาะ
ฮีลใจของเราใช่ครับ
เออ
ฝากร้าน Jaro Jo ด้วยนะครับเป็นร้านเสื้อผ้ามือสองแบรนด์เนมแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับร้านจะตั้งอยู่ที่ มหาวิทยาลัยมหาสารคามมสมใหม่ของเรานี่เองนะครับร้านจะอยู่ซอยตลาดเทศบาลขามเรียงร้านจะตั้งอยู่ฝั่ง ขามเรียงนะครับ ช่องทางติดต่อทางออนไลน์ก็จะเป็น IG นะครับ Jaro Jo Shop หรือดูสินค้าเพิ่มเติมผ่าน IG ได้สอบถามเพิ่มเติมผ่าน IG ได้นะครับขอบคุณมากครับ
Chill life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา